สวัสดีค่ะ Welcome to ต้นอ้อ PJR Channel นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับต้นอ้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วจากปกคลิปนะคะ จากสีเสื้อของเรานะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป Reaction Content ใหม่นะคะ จาก Laneige นะคะ ที่จัดคอนเทนต์นะคะให้กับ brand Ambassador ของ Laneige นะคะ นั่นก็คือหยิ่นวอร์นั่นเองนะคะ กับ รายการใหม่นะคะของ Laneige นั่นเอง ชื่อรายการว่า Laneige Weekend with YinWar นั่นเองนะคะ EP 1 นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่า เขาปล่อยแบบว่างาน art มาเป็นแบบกราฟิกมาเมื่อวาน ปล่อยรูปมาเมื่อวาน แล้วปล่อยตัวอย่างมาเมื่อวาน ดูวันนี้เลย ซึ่งแบบปังไม่ไหวจริงๆ คือ Laneige เขาแบบ มาปังจริงๆ ปีนี้ คือต้องบอกเลยว่า Laneige นี่คืองานเขาคุณภาพจริงๆ สินค้าเขาก็คุณภาพมากๆ คือเมื่อวานนี้เราดูกราฟิกก่อน ซึ่งเรารู้สึกแบบประทับใจมาก คือเขาแบบมีการวาดหยิ่นวอร์ แล้วก็มีการใส่ไก่ยอหมูยอเข้าไปด้วย ซึ่งแบบเฮ้ยเขาไม่ได้เอ็นดูแค่หยิ่นวอร์อ่ะเขาเอ็นดูแฟนคลับ แล้วก็แบบ แบบให้ความสำคัญกับแฟนคลับของหยิ่นวอร์ด้วย ซึ่งอันเนี้ยคือเราประทับใจมากๆ แล้วพอดูตัวอย่างก็คือแบบactivity ที่เขาแบบพาหยิ่นวอร์ไปทำก็คือแบบเรายังไม่เคยเห็นหยิ่นวอร์ไปทำอย่างเช่นแบบขี่ช้างหรืออาบน้ำช้างอะไรอย่างงี้ ซึ่งแบบมันเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ WXY จบไปอ่ะ เราก็ยังไม่ได้เห็นหยิ่นวอร์ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือว่าแบบมี vlog หรือไปเที่ยวด้วยกันเลย ก็จะมีเห็นงานแค่แบบไลฟ์หรือว่ามินิซีรีส์อะไรอย่างงี้ ซึ่งเราอ่ะก็คิดถึงโมเมนต์แบบนั้นมากๆ ซึ่งแบบพอ Laneige เขาปล่อยแบบรายการนี้มาเราก็เลยตั้งใจมากๆที่จะมาทำคลิป reaction นะคะ เพราะฉะนั้นไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่า Laneige Weekend with YinWar EP 1 เนี่ยจะสนุกขนาดไหนนะคะ จะมีคนกลัวช้างหรือเปล่า หรือจะมีคนงอแงโวยวายหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย โอ้ยเปิดมาก็หยิ่นวอร์เลย ปังอยู่นะแม่ ไปจ้ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บตอนนี้นะครับเราอยู่ในแลนด์
อุ้ย
สวัสดีครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในรายการ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับรายการลาโอ้ยไม่ก็พูดพร้อมกันไม่ก็พูดพร้อมกันทุกประโยคเลยบ้า
พูดพร้อมกันไปเลย อุ้ยบ้าเอ้ย
งั้นเดี๋ยวผมลองพูดให้
อะไร
แต่หยิ่นวอร์คือการเปิดคลิปแบบอย่างเงี้ย
คำว่ารายการเราพูดให้ราย
ก็คือเป็นหยิ่นวอร์จริงๆเขาไม่เคยเปิดคลิปแบบพร้อมกัน
วันนี้เราอยู่ที่รายการ
เลย
Laneige Weekend with YinWar ครับ
บอนะครับผม
เนี่ย อันเนี้ยแหละทุกคนที่อ้อบอกไปตอนคลิปคือแบบกราฟิกน่ารักมาก เนี่ยมีหมูกับไก่ด้วย ดังไปหรือเปล่า รู้เลยอันไหนหยิ่นอันไหนพี่วอ
ซึ่งนี่มันไม่ใช่รายการหรอกนะครับ
เฮ้ยมันจะไม่ใช่ได้ไง
เฮ้ยเอางั้นมันก็ไม่ใช่รายการหรอก
เอ้า
เพราะอะไรอ่ะ
แต่ตัวชงเลยเราอะเราโยนอย่างนี้เลยเพราะผมแค่อยากมา
แล้ว
อะไรกันครับเนี่ยหยอดตั้งแต่ต้นคลิปเลยเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูจะตกแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าเล่นมากมันจะตกนะ
ไปได้เสื้อพี่วอไปโดนอะไรมาเนี่ยต้องดื้ออีกแน่ๆเลย
ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเราก็ทำงานกันตลอดเราก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวกันนะครับ
ใช่ รับงานอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า
เป็นอะไร
เฮ้ยเป็นอะไร
ถามบ้างสิ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยแต่
ฟังไว้นะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับพาพวกเรามาเที่ยวในเวลางานของเรานะฮะ
ใช่ครับ นั่นก็คือ
คือ
Laneige ครับผม
ครับ อาจจะแบบยังคนยังไม่รู้จักเท่าไหร่
อุ้ยทั้งโลกรู้จักเอาจริงๆ
ลาเนตน่ารักมากจริงๆ
อ๋อรู้จักกันหมดแล้วใช่ไหม
เชื่อ ใครเขาไม่รู้จักได้ยินมาว่า brand ambassador
เอ้ยทุกคนเขารู้จักตอนนี้ลาเนตมาแรงไม่ไหว
อะไร ที่สุดอ่ะคุณเคยได้ยิน
อืม
วอปะ
โอ้ยเขาก็ดังทั่วโลกพอๆกับ
ชื่อคุณคุณเนาะ
Laneige แล้วแหละ
คือระดับแบบ
เอ้ยจะไม่ดังได้ไงซีรีส์แบบติดเทรนด์อันดับโลกอะเนาะ
ไม่พูดดีกว่า
นั่นน่ะสิ
Laneige เนี่ยก็คือคล้ายๆม้า
อ่านะมาลาเฉยๆจ้ะพี่
มันสูงพอที่กูจะตายหรือเปล่าวะก็อายเหมือนกันนะ
ซึ่งคนทั้งโลกก็น่าจะรู้จักแล้วนะครับว่า
ใช่
Laneige เนี่ยก็คือแบรนด์ที่แบบว่าบำรุงให้ทุกอย่าง
โอ้โหผิวพรรณ
งดงามตั้งแต่หัวจนนี่เลยฮะ
สวยหล่อกันทีเดียวเชียวแล้วใครสวยอ่ะฉันสิ
อ๋อ เอ้ย
อาจารย์ก็สวยมาดิ
อุ๊ยก็อีกคนหนึ่งสวยอีกคนหนึ่งหล่อ
ไม่สวยดีกว่า
ไม่ถ้าใช้ Laneige ต้องสวย
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่มองช้างคาเฟ่นะครับ
สวยเสมอแหละสำหรับหยินอะ
อ่ะไหนๆก็มาแล้ว
ถ่ายรูปสักหน่อยไหม
ถ่ายรูปเช็คอินแบบ จุกๆดีกว่า
อืม อุ้ยช้างตัวใหญ่มาก เออเขาเหมือนแฟนกันอุ๊ย แฟน มันทำไมเราต้องเอาใกล้ขนาดนั้นนะ โอ้ย ตรงไหนไม่แฟนอะปากกามาวง
ในเมื่อมาเที่ยวด้วยกันทั้งทีนะครับพี่วอก็น่าจะสนใจที่จะ
ก็จะไม่มีปากกาวงเลยเพราะแฟน
เฮ้ย
นั่งถ่ายรูปคู่กับช้างนะครับผมไปพูดไวปลอเป็น
ทุกจุด
โอ้โห
แบบแรปเปอร์เลยเชียวเชิญนะคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้แหม
โอ้แล้วที่ตอนนั้นไม่พูดอะไรเลยนะ เฮ้ยผมว่าที่คุณพูดอย่างเงี้ยคุณมีความที่แบบรู้แหละว่าคุณรักผมไง
อื
ผมก็รักคุณเหมือน
ใช่
ม
กันจริงๆคุณอยากขี่ก่อนใช่ไหม
เขามาบอกรักกันอะไรตรงนี้เนี่ย
เว้ย
ให้ผมไม่ได้เสียสละบ้าง
เข้าไป
อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยหยิ่นขี้กลัว
อ๋อทะลุ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ทะลุ
อุ้ยเราขอนั่งหน่อยนะตัวเอง เฮ้ยเขาจะยก
อุ้ยพี่วอจับ
สะบัดกูขึ้นทำไม
ไหล่ตลอด
ไปแล้วนะขอบคุณมากน่ารักมากตัวเอง
พี่วอเขารู้ว่าน้องกลัวแหละเนาะ
เฮ้ยขึ้น ขึ้นเลย
โอ้ยพี่วออุ้ย น่ารักอ่ะตัวกระปิกกระปิกเอง
มันหนักอะ
เฮ้ย
เห็นกลิ่นกินไอติมนึกถึงไอติมลิ้นจี่มาก่อนเลย
มันจะออกมาเมื่อกี้
เจ้าจงเป็น อิสรภาพ ต่อไปนี้
มันคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่ต้องถูกกักขังอีกต่อไป
อืมถ่ายรูปแฟนไปหนึ่งกลุ่ม แต่กล้องไม่ต้องทำหน้าที่แล้วจริง
มาทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเราหามุมถ่ายรูปคาเฟ่กันไปเยอะแล้วนะกี่รูป
โอ้โห 4,980,000
อะไรคือมันจะต้องเยอะขนาดนั้นนะ เมมเต็มตั้งแต่ร้านแรกแล้ว
อันนี้คือมุมเดียวนะ
เอาเราต้องถ่ายรูปคู่เยอะขนาดนั้น
นั่นสิ
แล้วเป็นไรอะยุ่งอะไรอะ
อุ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกว่ามันได้เปลี่ยนบรรยากาศได้พักผ่อนผ่อนคลายแต่ว่ามุมอะไรที่มันดีๆอ่ะก็จะมีคนแบบ
เก่งพี่โก้ละหนึ่ง
ต่ออาจจะต้องต่อคิวหน่อยถ้าเกิดสมมุติว่า
พิงนิดหน่อย ต่อคิวนิดหน่อย
ถ่ายรูปนานก็อาจจะมีการเท้าเอวหน่อย
โอ้โหเมื่อกี้มีมุมหนึ่งถ่ายรูปทีเด็ดเลยเข้าไปในป่าครับเข้าไปแบบเป็นทุ่งในป่าปึ๊บโอ๊ยนึกว่าจะเจองู
มุมเมื่อกี้คือเหมือนแฟนอะ จริง
แล้วสรุปเจออะไร
คำนี้คือ
เจอหนอน
เจอหนอน
อ๋อ
หนอนจริงๆหนอน
ไอ้นี่อะไรปัดออกไปให้เนี่ยทำเป็นเล่นไป
อุ๊ยปัดออกไปให้
ซึ่งเมื่อกี้คุณบอกคุณเจอหนอนใช่ไหม
ดูแลใส่ใจตลอด
ใช่
คราวนี้แหละคุณเจอแน่
เจอนะคะ
เจออะไรอ่ะ
ผมจะพาคุณไปขี่ช้าง
ใครจะกลัวกันแน่
ช้าง เฮ้ยอยู่ที่นี่เห็นบอกว่าเขามีกิจกรรมอาบน้ำให้ช้างเลย
ผมก็เลยไปลงชื่อจองให้คุณแล้วแต่เขาว่ามีคิวเดียว
โอ้โหดูแลใส่ใจตลอด
น่าเสียดายก็เลยเสียสละให้อีกละ
โอ้คุณอย่างนี้แบบคุณกลัวร้อนคุณกลัวเปื้อนน้ำใส่หน้าคุณใช่ไหมไม่ต้องห่วงแล้วมากับใครลาเนตหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ขายของคุชชั่นต้องมา
นี่เลยไม่รู้เห็นใครทำตกนะแสดงว่าดังมากเลยนะ
เฮ้ย
คือนักท่องเที่ยวที่มาที่เนี่ยเขาทำตกไว้
ว่าไปหนึ่ง
อ๋อของผมเองของผมเองของผมวางไว้เมื่อกี้ ของผมเอง
อันนี้ใครทำตกมาเป็นคู่เลยอ่ะ ถ้ามาเที่ยวแบบกลางแดดกลางอะไรเนี่ยโดนน้ำโดนอะไรเนี่ย
อ่ะรู้งานเหมือนกันนะบางทีอ่ะ
Laneige Neo Cushion
ครับผม
ไม่มีวันทำให้แบบคุณลอกได้
พอดีเลยอุ้ยลืมไปเลยว่าเราพกมา ไม่ต้องกลัวแดดแล้วว่าเราก็แค่แบบว่า
นี่เลยเจอแดดก็นี่บัง
ยังไง อ่ะเป็นไงล่ะกันแดดได้ดี
อ่ะ
นี่ถ้าเกิดแบบบังไม่มิดหน้าก็เปิดนี่
เก๋ไปหนึ่ง
นี่สะท้อนกลับไปด้วย
มิติใหม่ของการขายของ
สะท้อนกลับไปด้วย
ถ้าไม่พอนี่
โอ้ยพอเถอะ
พอแล้วล่ะ
ของคุณทำไมเป็นสีเขียวอ่ะ
มันก็แล้วแต่สูตรคนใช้แบบว่าชอบแบบไหนก็แบบนั้นแหละผมก็แบบเป็นคนที่กันเหงื่อ
โอ้ย น่ารักมากเลยเมื่อกี้นะ แบบทำไมเป็นสีเขียวอ่ะ
กันแดดอะไรเงี้ยก็ได้แล้วก็แบบไม่ได้วาวเกินไปแล้วก็ที่สำคัญนะใช้ได้กับทุกเพศนะครับผม
จริง ไปหาซื้อกันได้ค่ะทุกคน
แต่ส่วนของผมเนี่ยเป็นสูตรโกลนะครับก็คือใครที่อยากหน้าแบบสไตล์ธรรมชาติสไตล์ดื่มน้ำเยอะนี่แนะนำสูตรโกลเลยครับมันจะทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยแบบ ดูวิ้งวัง
ดูวาวสุขภาพดีนะ
ดูเป็นธรรมชาติอ่ะดูสุขภาพดีอ่ะ
นี่ที่สำคัญคือแบบของเขาดีที่แบบว่าคือเป็นแบบน่าจะเป็นตัวแรกๆเลยที่แบบว่าช่วงนี้ใส่แมสใช่ไหม แบบทาไปปุ๊บมันจะไม่ติดแมสไง ตัวเนี้ยเอาอยู่ก็เดี๋ยวจริงๆแล้วเราต้องไปแบบเจอน้ำเจอแดดแล้วใช่ไหมก็ถือว่าเติมซะหน่อยดีกว่าทุกคน
เก๋ปะเก๋
เติมซะหน่อยดีกว่า
เออน่ารักไปเลย โอ้ยสวยแล้วค่ะ
ปะพร้อมแล้วทุกคน แต่ช้างก็เหลืออยู่เชือกเดียวใช่ไหม
อืม
เออน้องไปขี่ช้างพี่แล้วเนาะ
อุ้ยช้างพี่อุ้ย
ช้างไหนช้างนี้อ่ะ
ช้างนั้นไม่ได้พี่บอลไม่ได้ไม่ได้เราจะเล่นอันนี้ไม่ได้
มาทุกคนเราจะไปขึ้นช้างกันแล้วไปแบบว่าชมเส้นทางธรรมชาติกันสักหน่อย
อุ้ย ตายไปเลย
ทางแก้ความกลัวความสูงเกิดใหม่ ก็คือเกิดใหม่
ไม่กลัวหรอกมีพี่วออยู่
เหยียบเข้าไปเลยใช่ไหม
กลับ กลับ
โอ้ยทุกคนเขานั่งด้วยกันอ่ะอุ๊ยอุ๊ย น่ารัก
เออเคยขี่ช้างปะเนี่ยไม่เคยนะ7 ขวบ 1 ขวบ เออเลิศนะ นี่เกิดมาไม่เคยขี่เลย
ชอบอะเวลาเขาอยู่ด้วยกันน่ารัก
นี่ครั้งแรก นี่ไงวันนี้ได้ขี่ช้างแล้วอยากขี่อะไรอีกปะ
ได้
เฮ้ยอยากขี่อะไรอ่ะ
เนี่ย ตั๊กแตนตำข้าว
มันขี่ไม่ได้คุณพี่
ปกติเมารถหรือเมาเรือปะ
เมารัก
ก็ไม่นะ
แล้วนี่เมาช้างปะ พูดถึงแบบสถานที่เนี้ยสัตว์เยอะแยะมากคุณ ร้องแบบเลียนแบบสัตว์ได้ปะ
อุ้ยมีห่าน
พอได้ครับ
ห่านหรือหงส์วะ
แบบตั๊กแตนตำข้าวเนี่ย
ห่านมั้ง พี่วอเขามีอะไรกับตั๊กแตนหรือเปล่า
ด้วยเหรอวะ
อ่ะง่ายๆใกล้ตัวใกล้ตัวเลยห่านเนี่ยร้องไง
อืม
เอออย่างช้างเนี่ยร้องไง
ได้อยู่นะ
แปดแปดไง
แปดแล้วเสือร้องไง
ว้าว
อืมเอ็นดู
ต้นแล้วคุณร้องยังไง
คือเหมือนเพลงของหยิ่นวอร์ไปแล้วตอนเนี้ยคือเหมือนเป็นเพลงของหยิ่นวอร์อะ ชอบอะไรกันขนาดนั้นงง คือหยิ่นไม่กลัวความสูงแล้วแหละอืมมีคนข้างๆอะก็อุ่นใจอะเนาะ นี่ก็ชิปเก่งจริง โอ้ยหยิ่น
คุณร้องเพลงช้างได้ปะ
โอ้โหท้าลมมันหล่อมาก
ไม่ได้ ร้องได้ทำไมล่ะ
ไหนร้องให้ฟังหน่อย
คนละคำดีกว่า อยากรู้ว่าคุณเป็นตัวแทนของฝั่งช้างเท่าไหร่
ฮะเดี๋ยวคุณได้รู้เลยว่าผมช้างเท่าไหร่
อ่ะช้างห้า
เราร้องคนละ
คนละพยางค์
ห้าป่าวะช้าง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 เออห้า
ช้าง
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 ช้างช้าง
ว่าแล้วต้องเล่นแบบ
ปัญหาโลกแตกนะ เขาจะมีคนที่ร้องแบบช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่ากับ
จริง ไม่
ช้าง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 
อ่ะร้องแบบนี้
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ผมเป็นตัวแทนของช้างสาม
โดยส่วนตัวผมชอบช้างห้ามากกว่า
อ่ะวันนี้อยู่ทีมพี่วอ
มันรู้สึกว่าจังหวะมันพาแบบ
เออ
โยเดียช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
จริง ช้างช้างช้างเนี่ยมันช้าไปไม่ได้ โอ้ยเป็นตาฮัก
เอามาอยู่นี่ดีกว่า เป็นไงวะยังไม่ออกมาอีกเหรอ เสร็จยัง
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย เออโอเคดี
เฮ้ยแต่เหมือนเรื่องผ้าผีบอกเลย
ลองหมุนรอบดู
ใช่
อ๋อคืออ๋อข้างหลังไม่ได้ใส่เสื้อ
เกิดไหมล่ะฮะ
อุ้ยก็ห่วงห่วงอะเนาะ
ต้องเปลี่ยน ยัง
เฮ้ย
feel เหมือนแฟนอุ้ย โหอันนี้ก็พอกับเมื่อกี้ไม่ได้ดีขึ้นเลย
มันลำบากตรงหางปลาแหละไปเปลี่ยนกันไป
feel เหมือนแบบ
ยังอาบน้ำช้างไม่ได้
พาแฟนไปซื้อเสื้อผ้า feel นั้นเลย
โอ้ยพอแล้วแหละ ได้คอนเทนต์ไปเยอะแล้ว
เมีย
โอ้ยสงสารพี่วอ
ออกมา
อ๋อ
ได้
กล้ามนะจะใหญ่ไปไหนกำแขนใหญ่ไม่ไหวอะแม่
พอจะเป็นแบบสไตล์นางแบบได้
ตัวน้อย ผมก็คงน่าจะได้แล้วล่ะ
อย่างนี้เหรอ
อย่างนี้เลยไปเลยอย่างนี้แล้วเป็นอะไรโชว์
สวย
เฮ้ยผมยาว
ๆสไตล์นางแบบไงสไตล์ที่หยิ่นชอบ
ครับผม
วันนี้ เฮ้ยอ่ะเนี่ยอยากได้ซีนไม่ทราบว่าวันนี้เหนื่อยหรือยัง
เดี๋ยวโทษนะครับเดี๋ยว ผมยุ่งนิดนึงขอบ
อ่าคนละหวีค่ะคุณพี่
โอเค
นี่เราต้องทำอย่างนี้หรือเปล่า
ได้ครับ เรียน
โอ้ย หยิ่นไม่กลัวช้างแล้วเหรอ
นี่เราก็อยากเห็นใช่ไหม
หรือเขากลัวแบบแต่สัตว์แบบเล็กๆอะไรเงี้ย
โอ้มันใกล้กันเกินไปแล้วมันใกล้เกินไปแล้วมันจะวิ่งกัน
อ่ะเปลี่ยนคำพูดแหละ
มันใกล้เกินไปแล้ว
กลัวเหมือนเดิม
วันนี้เราจะมาเป็นควานช้างกันนะครับ ครับมาดูว่า เราจะได้ทำอะไรบ้าง ไหนเดี๋ยวคอยดูผมจะได้ไง ขอบคุณก่อน
อืม รักษาไว้นะคะคนที่สามารถเล่นกับเราได้ทุกอย่าง
เนี่ยใครก็เป็นควานช้างได้ปะ
ช้างน้อย โอ้ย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  เขาดูแลกันตลอดจริงๆมันไม่เคยห่างกันเลย โอ้ยโอ้ยไหวไหมพ่อเอา แต่ทำไมหยิ่นดูไม่กลัวช้างเลยอะคือแบบบางทีสัตว์ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็กลัวนะงง แต่ช้างน่ารักนะ อุ้ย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 
โอ้ยเอียงเลยเหรอ
น่ารัก เออ หยิ่นไม่ได้เดี๋ยวมันหงายหลังโอ้ โอ้แต่ช้างเขาเชื่องมากเลยทุกคน คือถ้าช้างมาขยับก็คือไปเลยเมื่อกี้นะ ช้างมันรู้จริงๆเลยเนาะ
ตั้ง
อ้าวมันจะมี on top
มันจะตกแล้วเนี่ย
เออเลิศนะ โอ้ยน่ารัก พี่วอคือแบบ อาชิลเกินบางทีน่ะ
ท่าสุดท้ายขอแบบเปรี้ยวสุดๆค่ะ คุณวอขอเปรี้ยวๆหน่อยสิ
ทีมงานก็บีบเก่งเกินอุ้ย
ฟังเหรอ
แล้วมันจะขึ้นยังไงอะ
ก็สำหรับใครที่อยากมาถ่ายรูปช้างนะครับ ที่พวกเราได้มีการเกริ่นไอเดียในการโพสท่ากับช้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วท่ามันจะเทของช้างเรากล้องอยู่ไหนวะมองกล้อง
พี่วอเลือดตกหัวยัง
นั่นเลยฮะถือว่าขึ้น
ตอนนี้ครับผมไม่รู้จะขึ้นยังไงแล้วถ้าพี่ขึ้นไม่ได้นอนได้ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะยื่นมือเข้าไปช่วยเขาเหรอ
ตัวอะไรตัวเมื่อก่อนมัน
สายตาหยิ่นคือเป็นห่วงพี่วอจริงๆนะ
เป็นไง มองช้างคาเฟ่สำหรับใครที่แบบหยุดมีวันหยุดหรือว่างๆนะครับ ไม่รู้จะไปไหนครับ ก็มาที่นี่ได้เพราะว่าเขาแบบ มีเครื่องดื่มแบบ
มีหลากหลายเครื่องดื่มแล้วก็มีแบบว่า
หลากหลายทั้ง อาหารกินมีสัตว์อื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะช้างนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมแบบ
นะฮะ
อาบน้ำให้ช้างเหมือนเราด้วยครับ
ใช่ยังขึ้นมาอีก แล้วคุณมาเที่ยวกับผมเป็นไงบ้างวันนี้มันไหม
อุ้ยคุณมาเที่ยวกับผม
จะได้ไหม
จะได้นะ
ตอนนี้จะได้อยู่นะ
ทีมงานนี้ไม่เป็นอากาศแล้ว
เดี๋ยวอยากได้ช้างกลับไปสักตัวซื้อช้างให้หน่อยตัวนึงกลับบ้าน
ได้ดิติดต่อเลย
โอ้โหเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาไปหมดคริปโตให้หมด
ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ Laneige นะครับที่จัดทริปแบบนี้ให้เรานะครับสนุกมากๆครับแล้วก็
เหลืออย่างเดียวที่หญิงยังไม่ให้คือต้นกล้วยอะที่บ้านอะเอามาให้เขาได้แล้วมาขอได้แล้ว
เนี่ยช่วยให้เห็นไหมอาบน้ำมาทั้งวันโดนแดดทั้งวันนะครับหน้าเนี่ย
จริงๆ
ก็ไม่หลุด
ไม่หลุด
กันน้ำอะไรใดๆอยู่
ใช่ครับ
นั่นแหละขอบคุณมากๆขอบคุณที่ให้พวกเราได้มาเที่ยวในระหว่างงาน
ใช่ครับ
โอ้ยน่ารักอะ
อยากกินน้ำใช่ไหม
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าดื้อ ขอบคุณ Laneige มากๆครับทีนี้ก็ปิดแล้วบ๊ายบาย
จบแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ยเปียกแล้วเนี่ย
อ๋อยัง
ถอยไปก่อน
ดู
ผมก็ได้มั้งไม่ลอยแล้ว
ในเมื่อเรามาขี่ช้างอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ต้องมีเพลงป่ะ
ได้ดิ
ขอเวอร์ภาษาอังกฤษค่ะ
ขอแบบไหน ขอเป็นภาษาอังกฤษแบบ worldwide
เออ
Elephant elephant elephant
เรื่องเพลงขอให้บอกทำได้ทุกอย่าง จริงๆร้องได้ทุกเพลง
Have you ever seen elephant?
ทุกเวอร์ชัน
Elephant is not lightweight.
ช้างมันโตเบาๆนะ
Have a long nose. Have a very long nose. Call is call งวงภาษาอังกฤษว่าอะไรวะ
ไม่รู้
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Laneige Weekend with YinWar EP 01 EP 1 นั่นเอง ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าจะมี EP ต่อๆไปหรือเปล่า หรือว่าเขาจะแบบ ให้เราดูได้ทุกวันไหนหรือว่าแบบเวลาไหนอะไรอย่างงี้ยังไงก็รอติดตามชมกันแต่คือจะบอกว่า EP นี้เนี่ยคือเป็นเวลาแค่ 15 นาทีเองนะแต่รู้สึกว่า activity ที่เขาทำมันเยอะมากเลยอะLaneige คือแบบเขาทำคอนเทนต์ดีมากแล้วคือทุกอย่างมันดีจริงๆนะเรารู้สึกว่าหยิ่นวอร์ enjoy กับการแบบ มาเที่ยวครั้งนี้จริงๆอะแม้จะเป็นการทำงานแต่เรารู้สึกว่าเขาก็มีความสุขจากการเที่ยวแล้วเราก็ชอบ moment เวลาที่หยิ่นวอร์เขาไปเที่ยวด้วยกันจริงๆอะคือมันจะมีความแบบ เขาถ่ายรูปให้กันเขาคอยห่วงกันอย่างตอนที่แบบหยิ่นแบบจะขึ้นช้างใช่ไหมพี่วอก็คือคอยจับไหล่อยู่ข้างๆตลอดว่าแบบเพราะว่าห่วงน้องรู้ว่าน้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ตอนที่แบบพี่วอจะขึ้นช้างหยิ่นก็คอยจับให้อันเนี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบเขาดูแลใส่ใจกันตลอดแล้วคือพี่วออยู่ในสายตาของหยิ่นตลอดจริงๆ ความรักชนะทุกอย่างจริงขนาดคนกลัวความสูงอะแกคือนั่งอยู่ข้างๆกับคนที่รักอะก็คือแบบ ความสูงคืออะไรคะผมไม่กลัวแล้วคืองงมากแล้วคือ EP นี้คือมันเป็นธรรมชาติมากๆแล้วมันก็น่ารักมากๆพอเห็น feel แบบได้ท่องเที่ยวแล้วก็แบบอยากไปเที่ยวด้วยนะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะคะแต่ก็ถือว่าโอเคมาสร้างความสุขนะคะแล้วก็มอบความสดใสให้กับเราก็ถือว่า happy มากๆต้องขอบคุณ Laneige จริงๆนะคะถือว่า Laneige เนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเป็นแบรนด์ที่น่ารักมากนะคะก็คือเอ็นดูหยิ่นวอร์แล้วก็ใส่ใจแฟนคลับมากๆนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะที่อยากจะไปชมสินค้านะคะของ Laneige มีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นมาร์คลิปนะคะหรือว่า cushion ที่เพิ่งออกใหม่นะคะก็สามารถไปติดตามได้ใน www.laneige.shop เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างก็ได้นะคะแล้วก็สามารถไปดูสินค้าต่างๆได้ในแฟนเพจของ Laneige เลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยบอกเลยว่าแบรนด์นี้ brand ambassador น่ารักมากนะคะอย่างที่เห็นก็คือแบบดีไม่ไหวอะแกจริงๆก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะรอติดตามนะคะ Laneige Weekend with YinWar EP อื่นๆไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอัพเมื่อไหร่นะคะก็สามารถติดตามได้ในช่องทางของ Laneige Thailand นั่นเองนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูคลิปนี้กันมาจนจบนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำคัญมากก็คือกด Subscribe นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำติชมอะไรหรือว่ามีคอนเทนต์อยากให้เราทำคลิป reaction หรือว่าคลิปอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะคะเราจะมาอ่านแล้วก็ถ้าว่างๆก็จะมาตอบคอมเมนต์ทุกๆคนนะคะต้องขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนจบจริงๆนะคะอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างอาจจะพูดเร็วหรือว่าพูดไม่รู้เรื่องบ้างยังไงก็ต้องขอโทษไว้ด้วยจริงๆนะคะเอาไว้จะปรับปรุงในคลิปหน้าแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย